ว่า
เมาแล้วอันนี้เมาแล้วแม่มาจับภาพอันนี้เมา
เฮ้ยยังรอว่ะเฮ้ย
โอ้ยขอลงคลิปเสียง
ห่วยพี่จังสัน
เอาแม่เอาแม่
ให้เจโบใส่บ้าง
เอาแม่ ไหวครัวได้ไหวครัว
เจโบ จะเป็นดีเจ เฮ้ยไหวคู่
เอาไหวคู่ไหวคู่อ่ะ
แมวแมว
โยโยโย
เอาอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่งานกันมา
พี่ตีวางกล้อง
น้องนนท์กับน้องนนท์กับน้องนนท์นะครับ หลังจากที่เราเข้างานมั่นเสร็จนะครับ
อ่า
อยู่กับดีเจอะไรเยอะ
เรามาโยกกันเรามาโยกกันนะครับ หลังจากเราเข้างานพิธีเสร็จ
อืม
เจ้าก็พาไปที่บ้านเลยเจ้า
เอาแว่นนี่มันเก็บทรงอีดีเด้ คือใส่ปุ๊บเนี่ยเอาบ่ฮู้หยังเลย
เอาใจมึงล่ะ
โอ้
อีดี
อ่านนอกใจมึง
แว่นวิเศษแว่นวิเศษ
เอาใจมึงแว่นพิเศษ
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
พี่
ใส่
นี้มันใช้กับพี่ไม่ได้
พอใส่ปุ๊บมันจะเปลี่ยนบุคลิกทันทีเอาลองเบิ้ง
มันจะเปลี่ยนบุคลิกเจ้าของ
ก็เท่เลยพี่
พอท่านหอดซุปสั่งนี่ละ
เอา ใส่ใส่
ใส่อะไร
ใส่ปุ๊บเปลี่ยนบุคลิกทันที
มันเป็นไหน
อย่าไปเห็นก็คุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
พี่ไม่ใจอ่ะ
ไม่ใจก็ดีกรียังไม่ถึง
เฮ้ย
โอ้
อ่ะ
เอาไปยกลังไหม
เอาไหมสาวเหมียวใส่เบิ้งใส่สาวเหมียวเบิ้ง
เอาลองมองแน่
แล้ว
สาวเหมียวสาวเหมียว
เขาบอกว่าแว่นเก็บทรง
เปลี่ยนบุคลิกก็เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอดถอดถอด เฮ้ย
อย่าเด้ออย่าเด้อ
โอ
ผีบาทเลย
้ เอานอน
เอาโดนใส่
เขาบอกว่าใส่ปุ๊บเก็บทรงไม่อยู่
แว่นเปลี่ยนบุคลิก
เก็บทรงไม่อยู่เขาบอก
เออ
ใส่ดูที่มันใช่หรือเปล่า
ใส่ปุ๊บมันจังหวะมันมาเลยนะ
มันจบสิ
เอา
สีของพี่
จังหวะจะใส่ล่ะ เอา
ของปลอม
เฮ้ยจังหวะดิ มีจีดี
ทำอย่างงี้นนท์ทำอย่างงี้
จังหวะต้องมาแล้วนะนี่ จังหวะต้องมา
ไอ้อะไรนี่หว่า
ก็มีติดไว้สักอันในรถนะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวหรอก
แก๊กน่ะ
ไม่
แต่มันเก็บทรงจริงๆนะมัน
เวลา
เอ๊ะ
รู้เลยว่าข้างในเราเป็นยังไง
ไลฟ์สดก็
เอ้า คนอื่นใส่ทำไมเขาเต้นเนี่ยเราใส่ทำไมไม่เต้นวะ
ไม่รู้อะ
ไอ้เจโบเอาเจโบเช็คดูดิมันของจริงหรือเปล่า เอา ตอนนี้ก็นั่งนิ่งๆอยู่พอสวมเข้าไปนะ
ต้องใส่ พี่นกใส่
เอาสวมมึง
เพราะว่านี่ต้องไปลองน้ำผัวข่อย
เอาเจ้าบอเจ้าสวมมึงก่อน
โควิดแล้วนี่ใส่หลายคนแล้ว
เออดีดีดี
แต่หลายคนสิบุควิดบ่
ดีดีดี
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ใส่แว่นตา
เอา ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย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 ถอดถอดถอดโอ้
อุ้ยนุ่นมันก็บ่เป็นอ่ะเอานอน
เอาใส่ใส่ใส่
ลองเบิ่ง
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง เอา
เอา
เฮ้ย เจโบเอาเจโบใส่ เจโบเจโบใส่เบิ้งมันเป็นยังไง
เอาให้จับ
เอายังมาใส่ยังมาใส่
ไอ้พ่อเนี่ยยังน่ะ
โย่
เฮ้ยเฮ็ด
ฟังนี่โยโย่แล้วนะ
เฮ็ด เฮ็ด
โย
เฮ็ดเฮ็ด
เอาเราอ่ะย่องใส่เบิ่งละบัดนี้ เอาว่าเบิ่งละ เบิ่งก่อยเราเบิ่งว่าเบิ่งเด้อวันยายตีเราใจพี่น้อง โยโยโยเบิ่งแอวนะคะเบิ่งแอวเบิ่งแอวหมอแค้นนะขอเบิ่งแอวหมอแค้นนะ
คอยเฮ็ดยังมาหัน
โอ้ยเบิ่งแอวหมอแค้นเนี่ย
โอ้ยเอามาแค่
เออเบิ่งแอวหมอแค้นนะ
เอาเบิ่งแอวเบิ่งแอวเบิ่งแอวฟังนั่นเบิ่ง
แอวหมอแค้นดู
เอวต้องมาแล้วนะ
ไม่ปวดเยี่ยว
บ่มีแอวไงบ่มีแอวมีใจ
เออ โอ้ เอาใส่ให้นุ่นดิเอาใส่ให้นุ่นใส่ให้นุ่น
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้แทง
ไม่
เออคนตาหาย
อ้าว
ตา
เออเร็วเร็วเต้นเร็วใส่แล้ว
เฮ้ยมันต้องเต้นนะใส่แว่นนะ
ข้างบน
นุ่นใส่แว่นนะต้องเต้นนะแว่นพิเศษนั่นน่ะ
เร็วเต้นเร็ว
ใส่ตากล้องดิ
ก็บอกไม่ได้บ้ามัน เบลอหรือมันโหลดยังไม่
เอากูใส่
หัวจะทำไมหรอเมีย
เอาใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
บอหัว
เอามาให้ใส่ให้พี่นก พี่นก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  แว่นวิเศษแว่นวิเศษใส่แว่นเอาเต้นมั้ง ใส่ใส่ใส่แล้วเต้น เอาเต้นเต้นเต้นโอ้ เจ็บ
ว่าไปเนี่ย
คอยว่า ให้เพื่อนเต้นไหม
บอกอะไรบอกกันเต้นไม่เป็นบอก
ฮะ
ก็บอกกันเต้นไม่เป็นบอกเมื่อกี้
ใช่
เดี๋ยวเราว่ายังก่อนมาหนึ่งเราเห็นยัง เราเห็นยังก่อนมาหนึ่ง
คอยว่าให้เพื่อนเต้น แว่นวิเศษเขาบอกว่าใส่แล้วต้องเต้น เบิ้งสาธิตหน่อยเบิ้ง
เป็นยังมานี่
เอาเอวคือบ่มาเออนั่นเออนั่นน่ะ ใจเย็นใจเย็นเอาเจ้าใส่หัวเจ้าเอาเราไปยางมาแนวนั้น ให้เราเต้นมั้ง
ก่อนมาหนึ่ง
ของฝากจากเพชรบุรี
อะไร
โอ้มีของฝากมาแล้วครับ
ของฝากนะครับรีวิวของฝาก
ของขวัญ
ตอนแรกถือว่าผมนึกว่าพิซซ่า
นะ
โดนัท
กล่อง
ใครซื้อมา
ของฝ่ายจากเพชรบุรี FC โน FC
ไอ้ของไอ้บอก ของไอ้บอก ของพี่นะ
ของป๋าเบิ้ม
เฮ้ย
เอาเปิดแล้วครับ
โอ้ย มันไม่ได้มาไก่ปานนั่น เอามันคือรถมาทอดเดียว
มดมาจากเพชรบุรี
พอยอดไปใส่เงี้ยพอยอดไหนพอยอดใส่แว่นไหม
นอนนอนนอน นอนแล้วนอนแล้วแล้วนอนเลย
เอานอนบ่โอ้ยเนาะ
เกะไม่ได้
เอาเพลงมันๆเนี่ยโคดขามโฆษณาเนี่ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
พี่เอาแง้นแง้นอ่ะ แง้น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 ของมันอันเนี้ย
ดูกันยาวๆครับเอาแบบกระจุยกระจายกันไปเลยวันนี้
เขาบอกว่าถ้าไม่กินมันจะเสีย
เฮ้ย หมด